สวัสดีครับพบกับรายการอาเต้เกมรีวิวนะครับ วันนี้จะมาสอน วิธีปรับแลก NVIDIA ที่บอกไว้นะครับ จะทำ HD นะครับ วันนี้จะมาสอนกันเลยนะครับ ทิ้งไว้นานนะครับ ไม่ได้คลิปเลย เครื่องผมว่างขนาดนี้วันคลิปนี้จะไม่มี intro นะครับ เนี่ย ว่างมากครับ แบบ <laughs> ล้างเครื่องไว้ทั้งเครื่องนะครับ เริ่มกันเลยนะครับก่อนแรกเข้า Internet Explorer หรือว่า Google Chrome ก็ได้ครับ เข้าไปเลยนะผมเปิดตั้งแล้ว นี่ เข้าไป Google เลยนะครับ อย่างแรก อย่างที่สองคือ เข้า อันนี้สำหรับ NVIDIA นะครับ ลืมบอกไปนะครับสำหรับ NVIDIA นะ ผมทำเป็นการ์ดจอเดียวนะ ของผมก็ ดู ว่า การ์ดจอนั้นชื่ออะไรนะครับ ของผมก็ NVIDIA เขียนผิด NVIDIA GeForce นะครับ เนี่ย เขียนชื่อเฉยๆก็ได้นะครับ ก็เข้าไปเว็บหลักของมันคือ ถ้าเป็นรุ่น GeForce คือ geforce.com นะครับอันนี้ แต่ถ้าเป็น NVIDIA ทั่วไปก็เข้า nvidia.com ก็ได้นะครับ นี่เข้าไปนะครับ ไปที่ driver ตรงนี้นะครับ driver ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลืมแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับ เข้า Google ครับ พิมพ์ Java ครับ หรือว่าถ้าใครเล่น Minecraft ก็ เล่นได้ก็มีอยู่แล้วนะครับ ไอ้ Java ตัวนี้ครับ ก็เข้าไปหน้าแบบนี้ครับ ก็ไปที่ Free Java Download ตรงนี้นะ เข้ามาไอ้ ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ Start Free Download ตรงนี้ครับ2 นาทีแล้ว ต้องเร่งรีบนะ ไม่อยากเอาคิดนานครับ จะได้ไปเล่นเกมต่อนะครับ โหลดนานจัง เนี่ย เปิดขึ้นมา หน้าแบบนี้ครับ กด install ไปเลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
มันหารูปได้แต่หาคำอธิบายยาก
นานพอสมควรนะ เนี่ย มันจะขึ้นหน้านี้ไม่ต้องไปทำอะไร มันกำลังลงอยู่
แม่ต้องกดไหมหนามันนะลงเดินไม่ได้ไหม
รูปเดียวที่เห็น
ไม่มาเดินมากระได้
รอนะครับเนี่ย และไม่เสียเวลาก็ มาต่อกันตรงนี้เลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับใครลง Java เรียบร้อยแล้วก็มา ตรงนี้ครับ Auto Detect Your GPU นะ กดเข้าไปเลยครับ กำ ถั่วต้ม ผมลืมลง Java ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ขออภัยนะครับ ผมลืมลง Java ครับ ลง Windows ใหม่แล้วลืมลงนะ รอ งั้นผมขอตัดคลิปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวอัดต่อนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่ มันลงเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ you have อะไรไม่รู้นะ อ่านไม่ออก ก็กด close ไปเลยนะครับ ก็ไปนี่ต่อ ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจนะ ก็มา auto detect ตรงนี้ detect นี่ไม่ใช่ detect แล้วก็ถ้าใครใช้ Google Chrome นะครับ เรียกใช้ตอนนี้ตรงนี้ครับ รอครับ แล้วมันขึ้นหน้าสี่เหลี่ยมนี้ก็กดรันครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่นะ ก็ให้เรากดดาวน์โหลด driver ตรงนี้นะครับ ส่วนใครอยากดูเวอร์ชันก็ดูตรงนี้นะครับ นี่ตรงที่ผม ไอ้คุมไว้นะครับ คือเวอร์ชันปัจจุบันที่เราใช้อยู่ในเครื่อง ส่วนนี่เวอร์ชัน ปัจจุบันที่ทาง NVIDIA เขาออกมาใหม่นะครับ ผมอัปเดตเรียบร้อยแล้ว ดาวน์โหลด driver ไปครับ ก็กดตรงนี้ครับ Agree อะไรไม่รู้นะ อ่านไม่ออก and download เนี่ยมันก็ดาวน์โหลดนะ ผมลงเรียบร้อยแล้ว ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ